แม่ยุ้ยเฉลยแล้วน้องตะวันแค่2เดือนทำไมจ้ำม่ำน่าฟัดขนาดนี้ แป๊บแป๊บน้องตะวันเด็กหญิงพราวตะวันลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ยุ้ยจีรนันท์และพ่อทันธนากรก็อายุ2เดือนกว่าแล้วโตเร็วมาก กินเก่งนอนง่ายอารมณ์ดีสุดๆ ล่าสุดแม่ยุ้ยได้มาอัปเดตพัฒนาการน้องตะวันว่า มาฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพครบ2เดือนเต็มค่ะน้องตะวันสมบูรณ์แข็งแรงดีมากกบน้ำหนักพุ่งนิดหน่อยค่ะ มีหลายคนถามว่าน้องตะวันดื่มนมอะไรทำไมจ้ำม่ำจัง น้องดื่มนมแม่นะคะ ดื่มมาตลอดตั้งแต่คลอดเลยค่ะแค่หม่ำเยอะไปหน่อยตอนนี้ น้ำหนักเลยพุ่งไป 5.66 แล้ววอพราวตะวันน้องตะวันลูกพ่อทันแม่ยุ้ย